ทุกคนฮะ ผมมีข่าวดี ทุกคนรู้จักเกมนี้ไหม ที่ผมเคยเล่นไปภาคแรก ใช่ คือมันมีภาคสามออกมาแล้ว แต่ผมจะยังไม่เล่น ผมจะลองไปเล่นภาคสองก่อน เนี่ยคือภาคสามที่มันเพิ่งมาวันนี้เลย แล้วคือผมตกใจมาก ผมมาคอยเปิดดูทุกวันเลยอะ คลิปนี้ก็คงจะสั้นๆ คือจริงๆก็ไม่ได้อยากแบบถ่ายมาบอกก่อน แต่ว่า เออเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนดีกว่า คือมันดีใจมากๆครับทำตัวไม่ถูกอะ อยู่ก็ตัดสินใจว่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นเลยอะ มันก็คงจะน่ากลัวมากด้วย โอ้บาบาริน่านะฮะ คือมันเป็นเกม สนุก แล้วผมว่าเดี๋ยวภาคสามมันก็ต้องดังแน่ๆ ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปโหลดภาคสามมาเล่นแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมผมก็ฝากกดติดฝากติดตามรอไว้ด้วยแล้วกันครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองโหลดภาคสองมาเล่น เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปภาคสองมา รอแป๊บเดียว ครับ เจอกันคลิป Garten of Banban ภาคสองเดี๋ยว